โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะ อยู่กับผมนะทัก BMO Tag กับเกม Car Mechanic Simulator สองพันสิบแปด เกมที่ว่าด้วยการซ่อมรถนะครับ ซ่อมรถ รถมีหลายชนิดมาก ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุก รถบัส รถเบนซ์ รถเก๋ง จักรยาน มอเตอร์ไซค์ อีซูโตต้า ฮอนด้า มีหมด ยังไงก็แล้วแต่นะฮะ ใครชอบเกมนี้นะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง BMO Tag ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดที่ Fanpage ของทักด้วยนะฮะ BMO Tag เหมือนกัน ยังไงก็ไปดูกันในเกมเลยนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่ได้กด กด sub ด้วย กด sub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  โอเค ตอนนี้เราเข้ามากันในอู่แล้วนะครับ เป็นอู่ซ่อมรถนะครับ ที่มีถัง อ่า ห้องประมาณหนึ่งแถวนะครับ มีที่ถ่วงยาง ที่งัดยาง กล่อง อ่า เอาไว้อัพเหรอ อันนี้มันเอาไว้อัพนะครับ อัพ skill ต่างๆ ตันที่เวลห้าสิบ แล้วก็นี่คือโทรศัพท์ในการรับออเดอร์ของเรานะครับ ออเดอร์คนแรกมาแล้ว รถอะไรเนี่ย มาเย็น เอ็ม ห้า รถเข้าร้านแล้วนะครับ ว้าว วิบวับมากเลยอะเฮ้ย ดูทรงเหมือนออดี้เนาะ เรามาดูกันว่า อันนี้คือการกด กดเพื่อดู status นะว่าเราต้องซ่อมอะไรบ้าง ผ้าเบรกสอง คาลิปเปอร์สองนะครับ ตัวเครื่องปกติดี แค่ทำแค่รถ การย้ายรถก็ง่ายนิดเดียว move car ไปที่เรามีลิฟต์คันเดียว ไปอยู่โน่นแล้วครับ เอารถขึ้นเลย อันนี้ก็เป็นซ่อมรถนะ ถามว่าซ่อมยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันปั๊บเดี๋ยวเราดู status นิดนึงนะ เราอยากรู้ว่าอันไหนต้องซ่อมเนี่ยครับ มันจะเป็นสีแดงๆ จุดไหนที่ต้องซ่อมจะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็อ่าเป็นคาลิปเปอร์เหมือนกัน รู้สึกว่าจะไปอยู่ทางล้อซ้ายหมดเลยนะ อื่นเลยเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูอีกทีนึงก่อนนะว่าต้องทำอะไรบ้างผ้าเบรกสองคาลิปเปอร์สองโอเคเราเข้าไปคอมพิวเตอร์ฮะ เข้าที่อ่า car shop ผมไม่รู้เรียกอะไรนะ car shop แล้วกันนะ เข้าไปที่ระบบเบรกคาลิปเปอร์สองอัน แล้วก็อะไรนะผ้าเบรกอีกสองอัน เวลาเปลี่ยนผ้าเบรกจริงๆแล้วสำหรับรถจริงๆเราต้องเจียจานด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูก่อนว่าเราต้องเจียจานด้วยไหมถอดน็อต กดที่ซ้ายถอดน็อต กดค้างเอาไว้แป๊บนะ อันไหนเสียมั่ง ไม่ใช่ โอ้ อันนี้ทั้งผ้าเบรกทั้งเบรกเลยวะโอเค เอามาเปลี่ยนก่อน ถอดน็อตปั๊บ มันเป็นเกมของปี สองพันสิบแปด นะ แต่ผมแม่งไม่รู้ว่าผมไปอยู่ที่ไหนมาเว้ย เกมมันมีมาตั้งนานแล้วอะแล้วเกมดีด้วยนะ กดที่ขวานะครับ แล้วกดไอตัวบวก เพื่อใส่ของใหม่เข้าไป ลูกสูบยังดีอยู่ใช้ได้ ใส่ล้อกลับ โอ้รถมาสภาพดีมากคันนี้แต่ปกติเวลาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเป็นคู่เลยนะเบรก ตอนนี้โอเคไม่ต้องเจียจานนะแต่เรื่องจริงต้องเจียจานนะอันนี้อะไรเสียมั่ง มีแค่คาลิปเปอร์อย่างเดียวที่เสียนะ คาลิปเปอร์คือตัวจับนะครับมันก็จะเป็นเบรกใช่ไหมเบรกอันนี้คือจานเบรกรถจะหยุดได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยมันก็จะมีตัวนี้ น้ำมันจะเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็จะโดนตัวลูกสูบคาลิปเปอร์นะครับดันไปโดนผ้าเบรกผ้าเบรกก็จะจับกับตัว disc ทำให้ล้อหยุดหมุนนั่นเอง ถอดออก เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องถอดใส่ใส่คาลิปเปอร์ตัวใหม่เข้าไป รถสภาพยังดีอยู่นะครับถือว่าใช้ได้ ถือว่าลูกค้าคันนี้ถือว่าดูแลรถดีนะ อันนี้คือวิธีการปอนล้อที่ถูกต้องนะครับเราต้องปอนแบบไขว้นะ อันนี้คือแบบหลักการจริงๆนะเพื่อไม่ให้แบบว่าล้อมันโคลงเคลงนะครับ ถ้าเราจะปอนแบบตึ๊ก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 เงี้ย มันจะมันจะไม่สนิทนะครับ แต่ในเกมมาได้หมดแหละอันนี้บอกไว้เฉยถอดล้อ เออ โอเคผ้าเบรกจริงด้วย เกมนี้เพลินมากนะครับสนุก เพลินเบิร์น ใส่เข้าไป เอาจริงๆนะในอนาคตไอความฝันผมผมก็อยากมีอย่างนี้เหมือนกันนะเนี่ย แบบว่า อู่รถในบ้านเอาไว้สำหรับทำรถตัวเองอะไรเงี้ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องง่ายๆเป็นเหมือน shop shop หนึ่งอะไรเงี้ย แจ๋วดีนะผมคิดว่านะ ขันให้แน่น อย่าลืมต้องขันให้แน่นนะ เอ๊ะขันแน่นหรือยัง โอเคขันแน่นแล้วล่ะ โอเคเอารถลงได้ แล้วเราก็ตรวจสอบ status อีกทีว่ารถเสร็จหมดยังโอเคเสร็จหมดแล้วกำไรสามร้อยสี่สิบบาท เปิดขาลิฟต์ออกเรียบร้อยคลิกขวาส่งรถครับ ไป ไปดูรถคันต่อไปกันดีกว่า โอ้รถสภาพปีครึ่งนะครับสวยมาก ย้ายรถก่อน เดี๋ยวเรามาดูที่โอ้ย มึงขับปีครึ่งยังไงสนิมแดกขนาดนี้เนี่ยสภาพปีครึ่งนะครับสวยมากมาดู status หน่อย เปลี่ยน air filter เปลี่ยน fuel filter แล้วก็ยางสี่เส้นนะครับโอเคเรามาดูกันก่อน อันนี้ก็เป็นกรองอากาศนะครับกรองอากาศก็มีหน้าที่กรองอากาศนะเออตรงๆเลย เอาไว้กรองอากาศนะครับกรองอากาศของเข้ารถยนต์เพราะว่าพวกอากาศเนี่ยคือหลักการทำงานของเครื่องยนต์นะครับจะมีสามอย่างนะทำให้รถสามารถขับเคลื่อนได้คืออ่าความร้อนนะแล้วก็อากาศกับเชื้อเพลิง อันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักสำคัญเหมือนกันนะครับกรองอากาศ ดำมาก อันนี้ก็เป็น ฟิว แล้วก็ อ่ากรองอากาศแล้วก็ยางอีกสี่เส้นใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหม เดี๋ยวดู status ก่อน อ๋อแล้วก็ change oil แล้วก็เปลี่ยน drain oil refill new โอเคได้ครับก่อนอื่นก็มานี่ก่อน อ่าเมื่อกี้อะไรมั่งนะ แอร์กล่องแอร์ หนึ่งกล่องแอร์มีหลายอย่างนะครับต้องดูดีๆก่อนนะครับถ้าไม่ชัวร์แต่เนี้ยผมชัวร์เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นรูปแล้วไม่เชื่อดู inventory ก็ได้ อันนี้คือกล่องแอร์ใหม่อันนี้คือกล่องแอร์เก่า แล้วก็กรองเชื้อเพลิง ปั๊บแล้วก็ยางยางเข้าไปซื้อตรงนี้กดออกก่อนแล้วเข้าที่ tire shop อ่า standard B เมื่อกี้เห็นอยู่ สี่เส้นถัดไปโอเคเราจะมาเปลี่ยนของง่ายๆใส่กลับก่อนนะครับ ของแอร์เอ้าเฮ้ยชิปหายละลืม ต้องกดบวกก่อนนะถึงจะใส่ของได้นะ นี้แล้วก็ใส่นี่ของใหม่เข้าไป แล้วก็ติดกิ๊บล็อกกลับ อันนี้เหมือนจริงนะผมค่อนข้างเหมือนจริงนะรายละเอียดเกมแบบว่าการถอดหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างเหมือนจริงเลย ผมว่าเป็นเกมที่ทำมาค่อนข้างดีเลย ใส่เชื้อเพลิงใหม่เข้าไป แล้วของเก่าก็ขายออก โอเคเดี๋ยวเรายกรถขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันนะกดที่ขวา แล้วก็กด move equipment เข้าไปที่ลิฟต์หนึ่ง กดที่ขวาอีกทีแล้วก็ drain oil ออก นี่ครับที่ drain oil oil ก็จะออกจากตรงรูนี้นะ รถจริงๆก็อย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนกรองให้เขาด้วยกรองสภาพเฮ้ยกรองสภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงเหรอ แต่ขับรถไม่เปลี่ยนกรองน้ำมันจริงๆเหรอ เดี๋ยวผมใส่กลับก่อนแล้วกัน เพราะว่าถ้ามัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ เอากลับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวก็ถอดยาง เปลี่ยนยาง ภาพถอดออกหมดแล้วสี่ล้อ โอเคเราจะไป ถอดยางแล้วก็ต้องถ่วงยางที่ถ่วงยางจะมีสองแบบนะครับมีแบบ เป็นแผ่นๆเห็นไหมด้านซ้ายมือของผมนะครับแล้วก็เป็นแบบตอกนะโอเคแต่เราจะต้องรื้อเอายางเก่าออกก่อน ยางออกแล้ว ถอดออก ใส่ยางใหม่เข้าไป แจ๋วไปเลย วืบ แล้วก็มาตั้งศูนย์ถ่วงล้อ โอ้ตั้งศูนย์ที่นี่หลายร้อยเหมือนกันนะต่อเส้นเนี่ย สองสามร้อยแหละเส้นหนึ่งอ่ะ แม่ลูกค้ามาเยอะนะนี่ตรงเห็นด้านโทรศัพท์สีฟ้าไหมฮะอันนั้นคือคนต่อคิวรอซ่อมรถเรานะ หน้าไม่งอรอไม่นานนะจ๊ะ งานช่างมันต้องใช้ฝีมือต้องรอกันนิดนึงเดี๋ยวผมจะรอยางไปเลยแล้วกันใส่ทีเดียวสามร้อยมันจบๆไป โอเค วันนี้ทำแต่เบรกหรือไงเนี่ยไม่มีงานใหญ่เลยนะ งาน อี เอ็ม เล็กๆ โอเคใส่ล้อกันดีกว่า ปั๊บเรียบร้อย จบงานเดี๋ยวเราต้องเติม oil ก่อนนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้เติม oil ใช่ไหมเดน oil ไปนะ อ่าเรามาดูก่อนว่า oil พอหรือยัง โอ้ยครึ่งทะอีกครึ่งหนึ่ง เติมเข้าไปหน่อยฮะ โอเคเต็มแล้วล่ะล้นแล้วด้วย กดมากดมา โอเค perfect ปิดฝาคืนรถลูกค้า ไปจ้า อ่า วันนี้ก็เป็นอะไรที่ดูดีนะเฮ้ยเวลสี่แล้วเหรอ เพิ่ม ไปเลย unlock ได้อะไรเพิ่มอ่ะเฮ้ยโอ้โห ได้ part ซ่อมแล้วเนี่ยที่ผมบอกนะครับตอนนี้ไม่มีของซ่อมนะ โอเคนะสำหรับอ่าเกม Car Mechanic Simulator นะฮะกับการซ่อมรถของอู่ของช่างทักนะฮะก็ต้องขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันตอนนี้เราก็ขยายใหญ่ขึ้นแล้วนะในอนาคตจะขยายใหญ่กว่านี้นะใครชอบ ในเกมนี้หรือว่าสาระที่ได้จากรถยังไงนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Bmo Tag ด้วยนะครับแล้วก็ทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบายแคปเปอร์